คำถามนี้คือโคตรดีและโคตรสำคัญมีเพื่อนเราถามว่าทำไมปีนี้ต้องสอบผ่านท้องถิ่นภาคกอให้ได้เป็นยังไงเดี๋ยววันนี้พี่บัตเล่าให้ฟังครับคืออย่างนี้ครับน้องมีเพื่อนเราถามมาเนอะซึ่งคำถามเนี้ยน้องอาจจะบอกว่าพี่บัตเป็นติวเตอร์พี่บัตก็ต้องบอกให้ผ่านอยู่แล้วเนอะแต่ความจริงแล้วเนี่ยมันมีอยู่สามเรื่องใหญ่ๆที่โคตรสำคัญและมันต้องผ่านในรอบนี้ครับน้องคือเนื่องจากว่าเราพอรู้แล้วเนอะว่าการสอบท้องถิ่นเนี่ยมันเป็นการสอบที่อะไรยืดเยื้อซะเหลือเกินเลื่อนแล้วเลื่อนอีกคราวนี้มันมีอันนึงที่มันชัวร์ๆครับน้องคือการสอบครั้งถัดไปไม่ใช่รอบนี้เนอะมีโอกาสสูงมากๆที่จังหวัดจะเป็นการเปิดสอบเองดังนั้นเนี่ยแนวข้อสอบเนี่ยมันจะมีการเปลี่ยนไปพูดง่ายๆคือคนที่กำลังสอบรอบนี้แนวยังเป็นแบบเดิมโอเคป่ะหลังจากนั้นเวลาที่มันเป็นแต่ละจังหวัดแต่ละหน่วยงานเปิดเนี่ยแนวมันอาจจะสเปะสปะความยากง่ายอาจจะแตกต่างกันออกไปดังนั้นมาตรฐานเราไม่รู้ว่าต่อไปจะเป็นยังไงดังนั้นรอบนี้สำคัญที่สุดนี่คือข้อที่หนึ่งครับถัดมาข้อที่สองครับน้องหลายคนน่าจะพอรู้ข่าวแล้วว่าแม้ว่ารอบนี้ถ้าเราลุยเต็มที่นะและเรายังสอบไม่ผ่านครับน้องแต่อย่างน้อยภาคกเราจะสามารถเก็บไว้ได้เท่ากับว่าปีหน้าหรือรอบถัดไปถ้ามันมีการเปิดเนี่ยน้องก็จะอ่านแค่ภาคขอโอเคป่ะเราก็จะไม่ต้องเสียเวลาฟรีเราก็ไม่ต้องมานั่งปวดหัวอย่างน้อยรอบนี้เราอ่านทั้งกและขอแต่อย่างน้อยที่สุดจริงๆถ้ารอบนี้ไม่ได้รอบหน้าเราก็อ่านแค่ภาคขอไข่แค่นี้เองสบายๆครับถัดมาที่สามครับน้องก็สอดคล้องกับข้อแรกก็คือเนื่องจากว่าจากส่วนกลางจะกลายเป็นระดับจังหวัดเนอะคราวนี้สิ่งที่ตามมาก็คือพี่บัตรพยากรณ์ล่วงหน้าได้เลยว่าบางครั้งในการเปิดแต่ละรอบเนี่ยนะครับมันจะเป็นไงเนาะสถานที่มันจะไม่ได้ใกล้บ้านเหมือนที่เราสอบทุกวันนี้แล้วตอนนี้เรายังใกล้บ้านได้เรายังเลือกสนามได้ไอ้ตรงนั้นแหละครับน้องโอ้โหหน่วยงานนี้เปิดตรงนี้เขาเอาเน้นสะดวกเขาอยู่แล้วถูกต้องไหมดังนั้นเนี่ยเราอาจจะต้องเสียเวลาเสียค่าเดินทางเยอะแยะเต็มไปหมดครับน้องและนี่คือสามเหตุผลหลักๆเลยที่ทำไมรอบนี้แม้มันจะเลื่อนสอบเราก็ควรต้องสอบให้ได้ภายในรอบนี้ครับและใครที่มีคำถามเกี่ยวกับการสอบท้องถิ่นอยู่นะสามารถคอมเมนต์บอกพี่บัตรได้เลยเนาะแต่อย่างที่พี่บัตรบอกไปว่าถ้าตอนนี้เนี่ยเราไม่รู้จะมีแนวทางอ่านยังไงพี่บัตรแนะนำเล่มนี้เลยติวท้องถิ่น The Series เล่มเดียวครบจบครับน้องที่ประกอบไปด้วย ทรี in วัน ครับน้องมีทั้งเนื้อหาตะลุยโจทย์และคอร์สเรียนมากกว่าห้าสิบชั่วโมงครับน้องที่น้องจะได้เข้ามาปุ๊บนี่มี planner แบบนี้ให้ด้วยเนอะมีกระดาษผลข้อสอบแบบนี้ให้ด้วยและเราจะได้ลุยแบบนี้ครบทุกวิชาเลยเก็บกันทีละบทดังนั้นเนี่ยเชื่อเหลือเกินว่าถ้าเราลุยอย่างตรงจุดยังไงเราสอบผ่านโอเคไหมครับถ้าใครสนใจตอนนี้น่าจะมีราคาโปรโมชั่นในราคาแค่หลักร้อยเท่านั้นกดลองดูที่ตะกร้าด้านล่างและขอให้น้องทุกคนสอบผ่านนะครับ